わあ。
Guten Tag ครับผมเราผู้การทุกท่าน
しまった。任務報酬まとめなきゃいけないのに
ตอนนี้ทุกคนอยู่บนเรือ E56 นะครับผม
考え込んじゃった。
เล่นโดย HardtobLam นะ ก็ไม่ได้ทักทายมาแบบนี้มานานนะคำว่าผู้การเนี่ย <laughs> โอเค เช็ครายชื่อครับผมตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ เป็นห้อง tier 10เนาะก็ Submarine นะผมฝั่งละ2 CV ฝั่งละ1 DD ฝั่งละ1 Cruiser ฝั่งละ3แล้วก็ Battleship ฝั่งละ5นะผม ก็ถือว่าเราเสียเปรียบครับผมเพราะเราเป็น tier 8ลำเป็น tier 8 2ลำนะครับผมก็คือ Battleship กับ Submarine นั่นเองนะ ก็หนักๆครับผมตรงนี้ก็แล่นเข้ามานะอันนี้ก็อย่างที่บอกครับผมว่า เป็นหลังจากที่ปรับไปแล้วนะเรือพวก Submarine ก็จะเล่น shotgun ยากนะผม แต่ว่าเรืออีเนี่ยนอกจากที่จะเล่น shotgun ยากแล้วนะผมอย่าลืมเรื่องระยะ detect นะ ที่โดน detect อยู่ที่ 7.1 กิโลเมตรนะ มันไกลมากๆครับผมทำให้ โดนเห็นก่อนนั่นเองนะ แล้วก็แบตเตอรี่นี่น้อยสุดๆนะครับผมโอเคโดน เรดาร์มานะ โอ้โดนยิงอะ นึกว่าจะไม่มีคนทำอะไรเราซิ <laughs> มันเป็นความคิดตื้นๆนะตามจริงไม่ต้อนหรอกครับยังไงก็ต้องโดนนะ อะไรอะ
目立ちすぎちゃったかも。
เจ็บมาผม โอเคนะเพราะว่า เรืออีนี่เป็นอย่างงี้แล้วก็อย่างที่เห็นนะผม ในอัปเกรดสล็อตนะผมใช้เป็นลด damage จาก Deep Charge นะผมทำให้เหมาะกับเรืออีมากๆนะ โดนเห็นง่ายอยู่ด้วยนะผม ตามจริงเรืออีเนี่ย แต่การเล่นแบบง่ายๆอีกอันหนึ่งเลยครับผมก็คือเล่นแบบ พวก เรือดีๆนะเพราะว่า ระยะ detect นี้ก็ถือว่าหนักเราก็จะอยู่ในระดับ2กล้อง แล้วก็เข้าไป ยิงต่อในระยะ ประมาณ7กว่า6กว่าๆแล้วค่อย ขึ้นผิวแล้วค่อยเลี้ยวกลับแล้วค่อยขึ้นผิวน้ำมันจะวนประมาณนี้ครับผมเนี่ยนี่คือเรืออีนะ หลักการเล่นจะประมาณนี้นั่นคือ อีกวิธีหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังทำอยู่นะ คือ ไม่เข้าลึก เซตตำแหน่งและยิงต่อไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะผม หลักการจะคล้ายๆกับพวกเรือ
やるしかない。
ต่อทั่วไปเลย ก็จม บรรกาศไปครับ ตรงนี้โดนเห็นนะก็ต้องยิงต่อใส่ ไซเรนไปก่อนนะแล้วก็รีบดำน้ำลงสุดครับ โดนเห็น น้ำมันครับน้ำมันเราปล่อยไปก่อนได้นะเพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือพวก Depth Charge นั่นเองนะ ตรงนี้ก็ยอมไปก่อนนะผมดำน้ำสุดเลย จะได้ไหม ไม่รู้นะผม พลาดนะผม เรือซาเลมหนีทันนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา หันตี สลาบาแทนก็ได้ครับผมมีเยอะด้วยนะ เรืออู2501นี้โดนเต็มๆเลยโอเค กลับ หัวเรือมาครับผมกลับขึ้นสู่ระดับ2กล้องนะ แล้วก็ลดความเร็วด้วย เป็นถอยหลังไว้ครับผม เตรียมยิงนะ ตอร์ปิโดนี้ โอ้ เพิ่งเห็นว่าซาเลมอยู่ข้างเราเลยอะอันตรายมากดำน้ำหนีก่อนนะ ไม่รู้ว่า เขาเอา อะไรมาระหว่างไฮโดกับ อะไรนะ AA ผมไม่รู้ไง ก็ตรงนี้อันตรายสุดๆนะ โอเค Depth Charge Air Strike SW มาแต่ว่าก็กดเล่นๆใช่ไหมนะซาเลม คิดว่าเราคงไปตรงนั้นนะผมตรงขวา กับขวาตรงE6 แต่ตามจริงไม่เราอยู่เนี่ยแหละ <laughs> แบตเตอรี่เราจะหมดแล้ว เหลือ30วินาทีนะ โอเค แล่นไปครับ พอเราอยู่ใกล้กับซาลาวานี่คือระยะ3กิโลเมตร ลงไปเนี่ยจบเลยนะ คือเราทำ damage ได้เพียงแค่หลักพันและมันจะทำอะไรไม่ได้นะครับผม ฉะนั้นทำได้อย่างเดียวคือ ปล่อยผ่านแล้วไปโจมตีเรือข้างหลังแทนอย่างพวก S เล็ก มอนตาน่ามาพอดีอีกสบายครับผมแต่ตรงนี้ผมเห็น ซาลาวาแล้ว ก็ ยังไงดี โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับผม ก็เดี๋ยวโจมตีที่มอนตาน่าแทนแล้วกันนะแล้วก็คงต้อง สังเวยไปเลย <laughs> แต่ไม่อยากที่จะเดินเข้าใกล้ครับผมเพราะว่าถ้าหากเดินเข้าใกล้มากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวจะแย่เอานี้ ยิงโซน่าใช้ตอนโซน่าครับผมอย่างที่เห็นนะ แล้วก็เดี๋ยวกด นะครับผมกดแบตเตอรี่ unit แล้วก็เล่นก่อนฝืนก่อนนะครับ ตรงนี้ศัตรูเห็นแล้วครับผม ว่าเราอยู่ข้างใต้สลาวาเลยนะ เหมือนตอจะพลาดนะ ไม่โดนเลย รีเดียสมาโดนนะ ไม่เป็นไร ตราจมไปแล้ว ถอยหลังอะ กลับสู่ระดับ2กล้องครับ เขาอยู่ในระยะ 2.9 กิโลเมตร แล้วก็เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ข้อเสียคือต่อเราจะ damage น้อยลงนะ
目立ちすぎちゃったかな。
เนี่ยผม ตอมัน damage น้อยลงนะผม โอเค เราได้น้ำท่วมมา เพราะว่ามันตาน่าก็กด R ไปไง เราก็จะได้น้ำท่วมจากมันตาน่ามา ตรงนี้ก็ ทำได้แค่นี้ แล้วก็ จม <laughs> โอเค เลยอีกก็ประมาณนี้ครับผมต้องเปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนตรงอัปเกรด แล้วก็ skill นี่ผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีปรับเปลี่ยนบ้างแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังมองว่าแบบนี้โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม
MVP 次は
แล้วก็ลองมาหลายรอบแล้วก็คิดว่าแบบนี้น่าจะ
取りたくない。
work สุดแล้ว ส่วน skill นี่ผมว่าแบบเดิมยังไม่มีปัญหา ก็ผมจะใช้แบบเดิมไปก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันในคราวหน้า ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนเราได้โดยตรงด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะผม Tipme นะ ตอนนี้ก็ไปแล้วเจอกันครับ